ตอบผมหน่อย ขอร้อง
ก็โอเคนะ มีดีบ้างมีแย่บ้าง เวลาที่เราความเห็นไม่ตรงกันน่ะ แต่ก็ปกติปะ
แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องงานเนี่ย
แล้วคุณหมายถึงเรื่องอะไรหรอ
ช่างมันเถอะ คุณคงเห็นผมเป็นแค่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ผมไปก่อนนะครับ
คุณวรกร หยุด นี่คุณจะไปไหน
กลับบ้านไงครับ
แล้วนี่หมายความว่าอะไร
ก็ผมเป็นพนักงานในบริษัทคนหนึ่งผมก็มีสิทธิ์ที่จะลาออก ไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยว ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณมีปัญหาอะไรอะคุณวรกร แต่คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ แค่เสียพนักงานในบริษัทไปแค่คนเดียวคุณก็แค่หาคนมาทำแทนบริษัทก็ไปต่อได้นี่ครับ
แล้วงานที่คุณทำค้างไว้ล่ะ ทำแบบนี้ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมเตรียมงานเอาไว้สำหรับคนที่จะมาทำแทนแล้วครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณวรกร คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยคุณวรกร
เป็นไงอ่ะติดต่อกรได้หรือยัง
กรไม่รับสายอ่ะ แล้วเยมินก็บอกว่าไม่รู้เหตุผลเป็นเพราะอะไร
เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมอยู่ ๆ ถึงลาออก
ผมขอเวลาสักพักนะครับพี่ตะวัน
ต้องเป็นเพราะว่าเรื่องคืนนั้นแน่เลยอ่ะ กรต้องรู้สึกผิดที่ทำให้ฉันมีปัญหา
ก็อย่าเพิ่งคิดมากเลยนะ ผมว่า ให้เวลากรเขาหน่อยดีกว่า
ฉันต้องเคลียร์กับรุธให้ได้ เรื่องนี้มันจะได้จบสักที
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก